ไม่ใช่ของของเรา มันไม่ได้มีตัว มันเป็นอาการ มันจะสุขมันก็เป็นอาการ มันจะทุกข์ก็เป็นอาการ เรียกว่าอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ มันจะสงบแค่ไหน พวกเราเรียกมันว่าสมาธิดูดีมากจริงมันคือความสงบ แต่ความสงบนั้นเป็นอารมณ์ มันตรงข้ามกับวุ่นวาย อารมณ์วุ่นวายกับอารมณ์สงบ มันอารมณ์มันเป็นอาการของธาตุอันบริสุทธิ์ ดิ้นรนเพื่อจะหาอารมณ์ สงบ อารมณ์สุขมันเกิดในสุคติ อารมณ์ที่ละเอียดกว่าอารมณ์สุขก็คืออารมณ์สงบ มันก็ไปเกิดในพรหมอีก มันเป็นมิติแห่งจิตที่สร้างอาการนี้ แล้วด้วยความหลง แล้วก็ไปติดอยู่ในมิติแห่งความหลงนั้น แล้วปฏิบัติกันเต็มโลกเลยสอนกันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่พุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้มาสอนแบบนี้ พระพุทธเจ้าสอนปัญญา ชี้เห็นอนัตตาธรรม คือการไม่เกิด จะเอาอะไรไปเกิด เมื่อเห็นว่ารูปนามเป็นอนัตตา จะเอาอะไรไปเกิด ผู้เกิดก็ไม่มี แดนเกิดก็ไม่มี มันจะเกิดตรงไหน เข้าใจไหม อย่าไปกลัวการเกิด เพราะเราไม่เคยเกิด จะเอาอะไรไปเกิด ที่พูดนี้ก็ไม่ใช่เสียง ถ้าเราคิดให้ค่าสิ่งนี้ว่านี่คือเสียงนั่นแหละ เห็นไหมว่าคิดนั่นแหละกำลังเล่นอยู่กับอาการธาตุแล้ว เมื่อไปถึงที่สุดมันจะไปเจอว่าทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเรา ทวนกระแสมารู้แจ้งจิต เราจะรู้ว่าทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ได้แต่ศิโรราบให้กับธรรมธาตุนี้ เพราะในนี้มันไม่มีอาการเลย มันไม่มีอะไรเป็นอะไร เนี่ยสิ่งที่พูดอยู่เนี่ย มันไม่มีอาการเลยเนี่ย มันไม่สามารถให้ค่าสิ่งนี้ว่าเป็นอะไรได้สิ่งเนี้ย พวกเราจะบอกว่าสิ่งนี้คือ อาการปรุงแต่งเป็นความคิด แต่ถ้าพวกเราทวนเข้าไปจนแจ้ง เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่อาการแห่งกระบวนการคิดด้วย มันไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นอะไร มันไม่ได้เป็นอะไร มันเหมือนกับว่า มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเสียงหรืออาการเปล่งเสียง หรืออาการปรุงแต่ง คือมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ จะบอกว่ามันไม่ปรุงแต่งเลยยังได้เลย เพราะมันไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร ในนี้มันมีแต่ความบริสุทธิ์ มันจึง เห็นทุกอย่างบริสุทธิ์ไปหมด มันเป็นอันเดียวกันไปหมด แต่มนุษย์กลับเห็นการเคลื่อนตัวของอนุธาตุเหล่านี้ ให้ค่าว่ามีการเวลามีระยะทางเกิดสิ่งที่เรียกว่าคลื่นเสียง โดยแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ถ้าพวกเรา ทวนมารู้แจ้งจริงๆ สิ่งเหล่านี้มันไม่เคลื่อนเลย จะพูดกับมนุษย์ ให้มนุษย์เข้าใจแค่ว่า พวกเราถ้าละเอียดลงไป ถึงธาตุต้นกำเนิด แล้วซีโรลาบให้กับธรรม พวกเราจะเห็น ความบริสุทธิ์ของทุกอย่าง มันอันเดียวกันหมดเลย แล้วมันพูดอะไรไม่ได้ด้วย จะบอกว่ามันเป็นของมันอยู่แบบนี้ บริสุทธิ์อยู่แบบนี้ ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แบบนี้ บริบูรณ์ไพบูลย์อยู่แบบนี้ เนี่ยนี่คือไว้สื่อสารเพราะสุดท้ายแล้วปฏิบัติมาทั้งหมดเพื่อให้เห็นว่ามันไม่มีเราอยู่บนโลกใบนี้แล้วมันไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับด้วย มันมีแต่ความไม่ได้เป็นอะไร บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น แต่เวลามาสอนมนุษย์ก็ต้องบอกว่า เห็นการเกิดการดับของอาการนี้ไหมดูสิมันเป็นเราไหมถ้าไม่ใช่เราแล้วยึดทำไม ถือครองทำไม รูปก็เป็นอาการของนามนามก็เป็นอาการของธาตุบริสุทธิ์ เราก็ธาตุบริสุทธิ์แล้วเราไปยุ่งกับธาตุปรุงแต่งเหล่านี้ทำไม เนี่ยพูดมาทั้งหมดเพื่อหวังให้พวกเราเห็นได้ไหมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นเราว่าเป็นของของเรา เราไม่ได้มีรูปร่าง นี่คือบทสรุป นี่คือคำตอบของทุกคำถามนี่คือคำตอบของการเวียนว่ายในวัฏฏะแห่งจิต นี่คือคำตอบเพื่อสลายอวิชชาความไม่รู้ จิตไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธรรมธาตุ จิตจึงสร้างนามสร้างรูปเพื่อเรียนรู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่ธรรมธาตุได้ไง จนจิตเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่ธรรมธาตุจิตจึงรู้แจ้งในธรรมธาตุว่าตัวเองคือธรรมธาตุ ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นจะเห็นเราเห็นว่าเราคือธรรมธาตุนั้น เราทั้งหลายคือธรรม แต่เราทั้งหลายกลับไม่รู้แจ้งธรรม เมื่อพวกเราเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตาธรรมพวกเราจึงจะทิ้งมันได้เพื่อจะรู้ว่าเราคือธาตุต้นกำเนิด ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นจะเห็นเราว่าเราคือธรรมนี้ ตรงนี้เข้าใจไหมเนี่ยพวกเราทั้งหลาย พวกเราต่างเป็นธรรมธาตุอยู่แต่พวกเรากลับไม่รู้จักธรรมธาตุตน กลับไปหลงอาการธาตุ เพราะงั้น พระอาจารย์เองเนี่ย จึงสอนพวกเราว่า จับหลักเริ่มต้นให้ถูกก่อน อย่าไปสำคัญเริ่มต้นว่าตัวเองเป็นคน เป็นรูปเป็นนามเด็ดขาด อย่าไปเริ่มต้นว่าฉันมีกิเลสอย่าไปเริ่มต้นว่ามีฉันทุกข์ แต่จงเริ่มต้นว่า ในความไม่ได้เป็นอะไรเลยแห่งธรรมธาตุแห่งจิตเรา เราคือธรรมธาตุนี้ ความบริสุทธิ์นี้ มีอาการ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นกิริยาธาตุพวยพุ่งออกมาเป็น ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ความทรงจำเรียกว่านามธาตุ อันเป็นเครื่องมือที่ธาตุบริสุทธิ์นี้อาศัย เพื่อจะเรียนรู้ เรียนรู้ทุกอย่างเพื่อเห็นว่า มันเป็นอนัตตา เรามาเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อรู้ว่าทุกอย่างมันไม่มีตัวตนอยู่จริง เรามาเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อได้รู้ว่าการเรียนรู้นี้ผู้เรียนรู้นี้ มันก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง อาศัยนามรูปเพื่อเรียนรู้นามรูปเพื่อเข้าใจว่านามรูป มันไม่ได้มีตัว จึงทิ้งนามรูป เมื่อทิ้งได้แล้วจึงไม่เหลืออะไรให้อาศัย เหลือก็แต่ธาตุต้นกำเนิด อันมีอยู่แล้ว คือความบริสุทธิ์ อันเป็นเนื้อต้นธาตุเรา พร้อมด้วยองค์ความรู้แห่งอนัตตาธรรม ตรงนี้เข้าใจไหม เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมชาติ ที่ปราศจากเจ้าของ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ในธรรมธาตุ เราคือธรรม พวกเราทั้งหลายนั่นแหละคือธรรม ไม่ใช่พวกเราคือรูปนามนะ บางคนว่าเราเราคือธรรมได้ไง เราต้องเป็นมนุษย์สิ ธรรมเป็นของสูงจริงมันสูงตรงไหน มนุษย์มันไม่มีตัวตนอยู่จริงรูปไม่มีตัวตนอยู่จริงนามไม่มีตัวตนอยู่จริง เราคือธรรมจะว่า จะบอกว่าเราคือรูปคือนามอยู่นั่นแหละปฏิบัติธรรมเพื่อเห็นว่ารูปนามเป็นอนัตตา โอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละ ต้องให้ ผู้ที่แตกฉานแล้ว มาชี้ เพราะงั้นพระเจ้าจึงสอนว่าให้คบบัณฑิต อย่าไปคบอันธพาละ คือผู้ที่ยังมี การแบก คือผู้ที่มีตัวตน อย่าไปคบ อย่าไปคบผู้ที่ยังยึดมั่นถือมั่น อย่าไปคบ อย่าไปคบผู้ที่สอนให้มีตัวตน อย่าไปคบ แต่ให้คบบัณฑิต คือผู้ที่ ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้ว ท่านชี้แต่เรื่องเดียวคือ อย่ายึดสิ่งใด รูปนามไม่ใช่เรา ท่านชี้แต่อนัตตาธรรมนั่นตื่นยันหลับท่านพูดแต่เรื่องเดียวแหละ เพราะท่านไม่เห็นคุณค่าแห่งธรรมะเหล่าอื่นเลย ธรรมะเหล่าใดที่ต่ำกว่าอนัตตาธรรม นั่นคือ เรียกว่าภาระทั้งสิ้นนะ รู้จักคำว่าพาลไหม พาลคือภาระ อย่าไปคบผู้ที่มีภาระ ให้คบผู้ที่หมดภาระแล้ว ไม่มีกิจอันใดต้องทำแล้ว แต่ถ้ามีภาระมันยังทำอยู่นะ ทำอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่หมด ไม่รู้เหมือนกัน จะเกิดอีกนานไหมถึงจะหมดภาระเนี่ย ต้องนานอยู่เหมือนกันแหละ บางคนบอกว่าเดี๋ยวร่างกายแตกสลายก็จะหมดภาระ ไม่หมดหรอก ร่างกายแตกสลายก็มีภาระ คือไปหาร่างกายใหม่ มันมีภาระตลอดแหละ นั่นแหละเรียกว่าพาล รู้จักคน ภาระไหม <laughs> ภาษาบาลี ภาษาไทยอ่านว่าพาลใช่ไหม บาลีอันเรียกว่าภาระ มนุษย์เอ้ย สัตตานัง ก็คือจิตอวิชชา ธรรมะเป็นเรื่องง่าย พูดอะไรก็ได้นะ ขอให้เขาอย่ายึดรูปนาม แม้แต่ผู้พูดก็อย่ายึด เพราะมันเป็นนาม ผู้ฟัง ก็เป็นรูปเป็นนาม ชี้เขาเห็น ชี้โลกใบนี้ พ่อแม่ต้องสอนลูก ผู้ใหญ่ต้องสอนเด็ก ครูต้องสอนนักเรียน ถ้าไม่เริ่มสอนจะรอเมื่อไหร่ รอให้ถึงยุคนั้นเหรอ มาถึงแล้วตอนนี้ยุคนั้นน่ะ กำลังประกาศอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอยุคนั้นน่ะ ทำเดี๋ยวนี้ นี่คือ สิ่งเดียวที่จะขอร้อง <laughs> จะทำไม่ทำ อยากให้โลกเข้าสู่ยุคนั้นไม่ใช่เหรอ อยากเปลี่ยนโลกไหม อยากให้ทุกคนรู้แจ้งจิตไม่เกิดอีกต่อไปไหม พ้นทุกข์พ้นวัฏฏะไหม ทำสิรออะไรอ่ะ พูดอะไรก็พูดไปแต่อย่าให้เขายึด มันเป็นรูปนามทั้งสิ้นละโลกใบเนี้ย ผู้พูดก็อย่ายึดซะละ เสียงที่พูดนี้เป็นนามนะ อย่ายึดว่าตัวเองรู้ตัวเองดีตัวเองเก่งซะละ มันไม่มีใครรู้ใครดีใครเก่งเสมอกันหมดแหละ มีแต่เนื้อธาตุบริสุทธิ์เท่ากันเดี้ยเลยจะมีใครเก่งกว่าใคร ทุกอย่างเสมอภาคกันหมดอ่ะ ไม่เกี่ยวกับเด็กคนแก่คนพิการหญิงชาย ทุกลัทธิทุกศาสนาชนชาติเสมอกันหมด ธรรมะง่ายๆ พูดเรื่องนี้ทีไรก็หมั่นเคี้ยว ทำซะ โตแล้ว จะให้เลี้ยงอีกนานแค่ไหนเนี่ย อย่าไปเป็นภาระ อย่าไปสร้างภาระ อย่าไปคบผู้ที่มีภาระ ให้คบผู้ที่หมดแล้ว ท่านไม่มีอะไรต้องทำทุกวันนี้ท่านไปชี้อีกเดียว เข้าใจนะ ลุย จะลุยไม่ลุย หรือว่าจะมาเจอพระอาจารย์ก่อนถึงจะลุย มาว่ามาจะให้ไปเจอที่ไหนเดี๋ยวจะไปเหยียบถึงที่เลย เราจะได้ลุยสักที รออยู่นั่นแหละกักอยู่นั่นแหละกล้ากล้าก็กลัวอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะถึงวันนั้น สาธุขอให้เกิดมาในยุคจุดจุดจุด สาธุตรงมันเกิดเรียบร้อยเลยเนี่ย ลุยสิรออะไร นี่คือคำ จุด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  ทำซะ นักรบลูกพระพุทธเจ้า ประกาศคำนี้ซะ พูดอะไรก็พูดไปอย่าให้เขายึดรูปนามมันไม่มีอยู่จริงเสียงที่พูดนี้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง แม้แต่เราก็ไม่มีจำไว้ จะให้กราบไหมพระอาจารย์กราบได้ทุกคนนะ อ่ะโอเคก็ ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงรู้แจ้งในธรรมธาตุตนโดยเร็วโดยฉับพลันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ